สวนทุเรียนนะครับหนึ่งไร่สามงาน ขนาดเล็กๆกระทัดรัดกำลังดีนะครับท่านผู้ชมครับ เกือบเกือบสองไร่โฉนดนะครับ ฟรีค่าโอน สองล้านสองแสนบาท แปลงสวยน้ำดีครับ ทุเรียนสี่ปี หกสิบสาม โคก ปีหน้าเก็บลูกได้แล้วนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงามนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน นี่ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์เรียบร้อย ห่างจากถนนสี่เลน สามหนึ่งเจ็ด จันทบุรีสระแก้ว เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เข้าออกสะดวกนะครับ เขตเทศบาลเมืองใหม่ อำเภอมะขาม จันทบุรีนะครับ นี่ครับ มีเพื่อนบ้านเยอะไม่เปลี่ยวนะครับ อ่า เหมาะสำหรับ ทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านไว้เกษียณ อ่า นี่ครับ เนื้อที่ก็ดูแลดูแลเองได้นะครับ อ่า อีล็อกก๊อกแก๊กไปนะครับ นี่ครับ บ้านสวยด้วยนะครับ เพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้นะครับ อ่า นี่ครับ จันทบุรีแค่นี้เองนะครับ ใครอยากหลีกหนีความแออัดยัดเยียดในเมืองนะครับ อยากมีบ้านสวนนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม